สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการแสงส่องธรรมค่ะท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ สามารถติดตามชมรายการของเราได้ทุกๆวันอาทิตย์นะคะ เวลา 1 ทุ่มตรงทางช่อง Variety News ค่ะ และวันนี้นะคะท่านผู้ชมทางบ้านก็จะได้รับฟังการสนทนาธรรมจากท่านดร.แม่ชีทศพร เทวาพิทักษ์ธรรมพร้อมด้วยดิฉันนะคะ ธวรรพัชญ์ ธนัสารนันทศิริค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณแม่คะท่านผู้ชมทางบ้านหลาย ๆ ท่านถามกันเข้ามาเยอะมากเลยว่าไปฟังคุณแม่บรรยายธรรมที่วัดพิชัยญาติก็จะได้ไปถวายสังฆทานด้วยได้ไปกราบท่านสมเด็จด้วย ตอนนี้ที่ทางวัดพิชัยญาติมี ข่าวประชาสัมพันธ์อย่างไรมั่งคะเกี่ยวกับทางวัดอะค่ะ
ทางวัดตอนนี้ เดือน ตอนนี้มันมี น่าจะวันที่3 มิถุนาจะสมเด็จพระเทพจะเสด็จ
ค่ะ เสด็จที่วัดเลย
ที่วัดค่ะ
ค่ะ
ฉลอง อาคารสร้าง
อาคารที่สร้างใหม่ค่ะ
ใหม่แล้วก็วางศิลาฤกษ์กุฏิใหม่
ค่ะ
ก็ใครที่จะเข้าเฝ้า
สมเด็จพระเทพ
สมเด็จพระเทพก็เชิญนะคะที่วัดวิชัยญาติไปแจ้งความประสงค์ไว้ก็ มีบุญให้ทำก็คือสร้างกุฏิถวายพระที่มาเรียนหนังสือนะคะเพราะเดือนหนึ่งเนี่ย ภายใน1 เดือนเนี่ยจะมีพระมาเรียนหนังสือนะคะ ประมาณ400รูป นะคะประมาณ400รูปใน400รูปนี่ก็คือเมื่อ ต้องบอกว่าหลวงพ่อสมเด็จท่านเอาหลักสูตรของพระสงฆ์ที่เป็นเจ้าวาดทั่วประเทศแล้วก็พระสงฆ์ที่เรียน หนังสือ
ค่ะ
ที่ท่านเรียนไม่จบป.4 หรือว่าไม่จบป.6 อะไรอย่างนี้ให้เรียนเทียบเท่าได้กับปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโท หลวงพ่อเป็นคนยกร่าง หลักสูตรนี้ขึ้น แล้วก็หลวงพ่อก็ดูแลพระสงฆ์ที่ มหาวิทยาลัยบาลีพุทธโฆษที่นครปฐมมีพระสงฆ์สามเณรที่เรียนบาลีอยู่ ประมาณ300รูป
อืม
แล้วตอนนี้ก็ท่านเป็นเจ้าคณะใหญ่หนกลางที่ต้องดูแลพระสงฆ์ มากอะค่ะเป็นหมื่นๆเป็นต้องบอกว่าเป็นหมื่นวัด ที่อยู่ในการปกครองของท่าน นี้ ในเรื่องที่ เราไปปฏิบัติธรรมก็ดีเรา ไปทำบุญก็ดีเนี่ยไม่ใช่ว่าการทำบุญเราก็น่าจะเลือกนะ น่าจะเลือกเหมือนกันที่เราจะสร้างหรือเราจะทำบุญอะไร ก็ถ้าทำบุญกับหลวงพ่อสมเด็จไม่ผิดหวัง
ค่ะ ต้องบอกว่าด้วยบุญและบารมีของท่านสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ท่านก็
ใช่
ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในทุกๆด้าน
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็เป็นประธานเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ค่ะ
อันนี้ต้องบอกว่าที่สุดอะค่ะเกิดว่าไปแล้วไปเจอท่านเนี้ยก็ทำบุญกับท่านเพราะว่าท่าน เรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องการดูแลพระสงฆ์เยอะมากแล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทาน
ค่ะ
กองทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ที่จะเรียนพระสงฆ์ไทยนะคะที่จะเรียนในเรื่องของการปฏิบัติเจริญพระกรรมฐานเนี่ยก็ท่านก็เป็น แม่ทัพใหญ่ นี้ในขณะที่ท่านเป็นตรงนี้เป็นผู้เผยแผ่พระพุทธศาสนา ในการในเรื่องของสงฆ์เนี่ย บางเรื่องบางอย่างเนี่ยพอแม่อย่างที่เราเคยคุยกัน โลโก้ของแม่คือถ้ามาแล้วไม่ได้กอดก็ มาไม่ถึงวัดแล้วก็แม่
ค่ะ
ก็จะใช้วิธีของแม่เพื่อให้ญาติโยมเข้าใจในการที่จะใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง
ค่ะ
มันก็จะต้องมีกุศโลบายที่จะต้อง ถ่ายทอดให้คนเข้าใจว่าบางคนเนี่ยมาฟังเพียงแต่อยากรู้ ไม่ได้ทุกข์ บางคนทุกข์แล้วมาฟัง อันนี้พอแม่อยู่กับท่านแล้วแม่ก็รู้สึกว่าแม่ก็ต้องทำตัวให้เล็กลงเล็กลงเล็กลงเพราะว่าเพื่อไม่ให้ใครมา ทำให้ท่านเสียหายแต่แม่เป็นตัวจุดอ่อนของวัดเลย ที่สามารถสร้างความเสียหายได้ทุกวัน
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
ก็เลยทำให้แม่ หลุดออกมายืนคิดนานเหมือนกันว่าเราจะทำยังไงกับในความที่เราเป็น ในสิ่งที่เราเป็นเพราะว่าท่านสอนในเรื่องของการไม่ยึดติดกับวัตถุมงคลไม่ยึดติดกับการอะไรทั้งหมดให้อยู่กับการปฏิบัติบูชา
ค่ะ
ด้วยการเจริญกรรมฐานแล้วก็มีหลักสูตรแล้วก็มีคอร์ส ตรงนี้ค่ะแม่ขัดแย้งกับ <laughs> ในสิ่งที่เป็น
ค่ะ
แล้วก็เป็นช่องโหว่ให้ท่านถูกโจมตีเพราะมีแม่เป็นตัว ที่แบบว่าเป็นตัวเชื้อเพลิง
ต้องบอกว่าสิ่งที่คุณแม่กำลังพูดอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก
ใช่ใช่ถามว่าแม่ทะเลาะอะไรกับวัดไหมเพราะว่าท่านผู้ชมก็เขียนมาใช่ไหมคะไปแล้วไม่เจอแม่
ค่ะ หลายๆท่านค่ะ
ไปแล้วไม่เจอแม่ก็คือ ตอนนี้เมื่อท่านเป็นเจ้าคณะใหญ่หนกลางแล้วเนี่ย ก็ถนนทุกสายอะค่ะที่วิ่งเข้ามาก็ แม่ชีก็พยายามทำตัวเล็กที่สุดแต่ว่ามันก็มีข่าว ในโซเชียลเน็ตเวิร์กที่กล่าวถึงแม่ทุกวัน
ค่ะ
กล่าวถึงแม่ทุกวันตีแม่ทุกวันตีเพื่อให้ไปกระทบท่านทุกวันก็เลยทำให้แม่รู้สึกว่าการที่แม่จะบรรยายธรรมหรือว่าการที่แม่จะสอนอะไรในเรื่องของหลักพระพุทธศาสนาเนี่ยแม่ก็จะต้องหันกลับไปมองตัวแม่ว่าสิ่งที่แม่พูดออกไปเนี่ยมันมีอะไรอ้างอิงหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่า โยมมาติดใจในเรื่องที่แม่เทศเพราะเทศจับใจจับใจเรื่องอะไรจับใจเพราะว่าไม่เคยได้ยิน
ค่ะ
เรื่องอะไรในชีวิตประจำวันของแต่ละคนเนี่ยบางคนไม่ทราบเลยว่าทำบาปทุกวัน พอมาฟังแม่แล้วก็เข้าใจแต่นี้ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่มีอยู่ในพระไตรปิฎก
ค่ะ
มันเหมือนกับว่าเราต้องแม่จะต้องเก็บตัวเองเพื่อเรียนรู้ แล้วก็เรียนรู้แล้วก็หาในสิ่งที่เกิดขึ้นในพระไตรปิฎกเพื่อให้ชัดเจน
ค่ะ
เพื่อจะได้ไม่ต้องถูกโจมตีจากสื่อหรืออะไรก็แล้วแต่ตอนนี้แม่ก็โดนอยู่ พอสมควร ก็เลยทำให้ว่า
ค่ะ
กลับไปอยู่บ้านสักพักหนึ่ง ตั้งหลักดีๆกลับไปอยู่บ้านสักพักหนึ่งแล้วก็ตั้งหลักดีๆเพราะว่า
ค่ะ
มันเอาอะไรไปไม่ได้อยู่แล้วโยมทำบุญก็บุญโยมก็อยู่ที่วัดแม่ก็เป็นแค่สะพานบุญทีนี้
ค่ะ
ในส่วนที่เป็นท่านเนี่ยท่านดูแลพระสงฆ์เยอะมาก แล้วท่านจะต้องปกครอง พระสงฆ์ที่อยู่ในการปกครองของท่านด้วย หลักของวินัยนะคะด้วยหลักของวินัยแล้วแม่เป็นคนหนึ่งที่เป็น ต้องเรียกว่าเป็นลูกน้องอะนะ ที่ล่อแหลมที่สุด ที่สามารถทำร้ายท่านได้ทุกวันเหมือนกัน มันก็เลยทำให้แบบว่าบางครั้งก็อยู่วัดบ้างบางครั้งก็ไม่ได้อยู่
ต้องบอกว่าด้วยความที่ มีคนศรัทธาเยอะก็ย่อมมีทั้ง ข้อเสี่ยงที่มาทั้งทางดีและทางลบ ซึ่ง
แต่ถามว่าทุกแม่รู้สึกอะไรไหมแม่รักวัดอะ
ค่ะ
แล้วก็รักพระ
ค่ะ
รักพระสงฆ์ทุกรูปคือทุกรูปคือเนื้อนาบุญนั่นคือสิ่งที่แม่ได้นะตอนนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาถึงจุดหนึ่งแล้วถ้าตัวแม่จะต้องเป็นคนทำร้ายวัดพิชัยญาติเนี้ยแม่ก็ไม่เอา
ค่ะ
แม่เลือกถอยออกมาโดย เคยปรึกษากับหลวงพ่อเหมือนกันปรึกษากับหลวงพ่อสมเด็จเหมือนกันว่าที่อยู่ที่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันรู้สึกตอนนี้มันเหมือนกับ มันเข้มมากอ่ะมันเข้มจนเรารู้สึกว่าเรา ทำตัวไม่ถูก
ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่หนึ่งท่านเป็นผู้เผยแพร่ แล้วเรากำลังสอนในเรื่องที่มันมองไม่เห็น เหมือนกับว่าเราสอนในเรื่องที่เป็นมองไม่เห็น เพราะว่ามันไม่เป็นรูปธรรม พอตรงเนี้ยก็เลยทำมันเป็นจุดบอด ที่ส่งผลมาว่ามันไปกระทบกับท่าน
แต่ก็ต้องบอกว่าสังคมปัจจุบันคนจะสอนให้เชื่อก็ต้องสอนจากเรื่องตรงนี้นะคะคุณแม่
ก็ใช่แต่ว่าแม่ก็ไม่อยากให้วัดมาเสื่อมเสียอะไรเพราะแม่
ค่ะ
เพราะว่าที่แม่ลาพักมาเนี่ย บอกท่านผู้ชมนะคะแม่กราบลาสมเด็จมาเพื่อมาศึกษาในเรื่องของการ ที่แม่จะหยิบยกในเรื่องของพระไตรปิฎกขึ้นมาในเรื่องของอาจจะเรื่องของภิกษุณีแต่ละรูปที่สำเร็จพระ
ค่ะ
อรหันต์ก็จะเห็นว่าการที่แม่จะพูดหรือจะเทศเรื่องอะไรเนี่ยแม่จะเปลี่ยนไปแม่ก็จะไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าอยากจะฟังแม่พูดแบบที่แม่เคยพูดก็แม่ก็จะมีที่หนึ่งที่เป็นที่ของแม่สำหรับที่แม่จะพูดตรงนี้โดยที่
ค่ะ
ไม่ไปกระทบกับเรื่องของพระพุทธศาสนา
ค่ะ
แต่ก็เป็นคนหนึ่งที่ยัง
อยู่ในพระพุทธศาสนา
ต้ องทนุบำรุงพระพุทธศาสนาเพราะไม่ได้สอนให้ใครเกลียดพระหรือว่าสอนให้ใครไม่เชื่อในพระธรรมเพราะว่าแม่เชื่อเต็มร้อย
แล้วอย่างนี้ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านอยากจะไปพบเจอคุณแม่อยากจะไปกราบคุณแม่อยากไปหาคุณแม่อย่างนี้สามารถไปพบเจอได้ที่ไหนล่ะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวให้แม่พร้อมก่อนนะให้แม่พร้อมกับสถานที่แล้วก็พร้อมกับ ที่แม่จะ กราบหลวงพ่อให้เป็นทางการว่า ออกมาทำตรงนี้เพื่ออะไรอย่างไรอย่างเงี้ยเพราะมันละเอียดอ่อนมากอะถ้าเกิดว่าเรา
ค่ะ
ถ้าเรามีความผิดแล้วเราออกมา มันก็เหมือนกับเราเป็นคนบาปออกมาเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรให้มันเป็นขั้นตอน เราก็จะเป็นคนบาปทันทีอะ
จริงๆการถอยออกมาสักก้าวหนึ่งก็ถือว่าดีเป็นการถือว่าเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าบางครั้ง
คื อแม่คิดเสมอละวันหนึ่งที่หลวงพ่อท่านขึ้นมาอย่างเงี้ยแม่คิดเสมอว่าแม่ลงข้างล่างไม่ได้แม่ขึ้นข้างบนไม่ได้อะแม่ต้องยืนขาเดียว ตอนนี้ว่าไอ้การยืนขาเดียวโดยที่ยังมีลมหายใจอยู่แล้วมันไม่ได้เป็นประโยชน์กับตัวเองแล้วก็ผู้อื่นอะ
ค่ะ
เราไต่ลงมาดีป่ะ
ค่ะ
ไปอยู่อีกตรงอีกที่หนึ่งเพื่อเกา เพื่อเกาให้คนที่อยู่กับเรา มาฟังเราแล้วเข้าไปปฏิบัติดีกว่า เพราะไม่อย่างนั้นนะถ้าอยู่รวมกันอย่างนี้เนี่ยมัน
อืม
คือบริเวณสมมุติว่าบริเวณมันเป็นบริเวณกว้างแค่นี้
ค่ะ
ตรงนี้เป็นส่วนของพระพุทธศาสนา นะคะตรงนี้เป็นของส่วนกลางที่ประชาชนเข้ามา
ค่ะ
แล้วตรงนี้ตรงหลังสุดเนี่ยมันเป็นส่วนที่แม่จะต้องทำงาน ในส่วนที่แม่ทำงานน่ะมันแย้งกันอยู่กับเรื่องของพระพุทธศาสนา กับเรื่องวัด
ค่ะ
แย้งกันชัดเจนเพราะว่าไอ้ในส่วนของแม่เนี่ย ถามว่าการเทศเนี่ย ใช้คำว่าเทศได้ไหม หลวงพ่อบอกว่าใช้คำว่าเทศได้ ใช้คำว่าเทศได้เพราะว่าแต่ละใช้กรรมเป็นตัว ใช้เรื่องกรรมเป็นตัวเทศตรงนี้ไอ้สิ่งที่แม่มีคนอื่นเขาไม่มี
ค่ะ
คนอื่นเขาต้องใช้วันเวลาของแม่ไม่ต้องใช้วันเวลาไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิดแต่แม่รู้จักสมาธิของแม่เงี้ยนี่มันก็เป็นช่องว่างว่า ถ้าแม่พลาด ก็พลาดหมดทั้งวัดอะ คือมันพลาดหมดมันจะต้องพลาดทั้งวัดก็เลยแบบว่า ลาหลวงพ่อเพื่อ เพื่อมาศึกษาเรื่อง
ตรงนี้ดีกว่าค่ะนั้นอยากให้คุณแม่ฝากไว้นิดนึงดีกว่าสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านที่บางทีอาจจะแบบอ่านเจอหรือฟังต่อกันมาหรืออะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานาฝากให้ในเรื่องของข้อคิดว่าการฟังการคิดการพูดต่อเนี่ยควรใช้วิจารณญาณอย่างไรดีคะ
คือแม่ไม่ได้ทะเลาะกับทางวัดออกมานะคะ
ค่ะ
แม่ไม่ได้ทะเลาะกับใครออกมาแต่แม่คิดว่าถ้าแม่จะอยู่กับวัดเนี่ยแม่ต้องศึกษาพระธรรมเพิ่มขึ้น
ค่ะ
แม่เลยขอลาพักมาเพื่อศึกษาในสิ่งที่แม่ไม่มี
อืม
แค่ตรงนั้นแต่ว่าใครจะไปพูด ว่าแม่ทะเลาะกับวัดยักยอกเงินวัดอะไรเงี้ยอย่าพูดนะคะเดี๋ยวมันจะมาเป็นเรื่องของเราเพราะว่าแม่ถอยออกมาเพื่อศึกษาในสิ่งที่แม่ไม่รู้
ค่ะ
เพราะว่าพอท่านได้เป็นเจ้าคณะหนใหญ่เนี่ยแม่บอกเลยว่าแม่ทุกข์
ค่ะ
แม่เป็นทุกข์เพราะว่าแม่จะทำอะไรให้ท่านเสียหายหรือเปล่าทุกวันเลยคิดทุกวันเลย จะทำอะไรให้ท่านเสียหายหรือเปล่าเพราะว่าแม่เป็นจุดอ่อนของท่านเพราะท่านไม่มีอะไร ท่านไม่มีอะไรที่จะเสียเลยเพราะว่าท่านก้าวขึ้นมาด้วยความมั่นคงอ่ะ
ค่ะ
ท่านเป็นศาสตราจารย์องค์เดียวของประเทศไทยที่ในหลวงให้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางภาษาบาลีสันสกฤต
อืมค่ะ
แล้วมามีแม่ที่มีคนมีศรัทธามากๆเงี้ย ก็มีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบก็พยายามที่ จะให้มีเรื่องอ่ะแต่สมมติว่าถ้าแม่พูดอย่างนี้ก็จะพูดไปอีกเรื่องหนึ่งโดยที่ไม่รู้ความสัมพันธ์ที่แม่มีต่อวัด
ค่ะ
คือท่านผู้ชมที่ไปแล้วไม่ได้พบไม่ต้องวิตกกังวลว่าทะเลาะกับพระไปทะเลาะกับหลวงพ่อไปทะเลาะอันนี้ไม่ใช่นะคะ
ค่ะ
แม่ลามาเพื่อศึกษาในส่วนที่แม่ไม่รู้
ค่ะ
แม่ลามาเพื่อศึกษาในส่วนที่แม่ไม่เคยรู้จัก คือมาอ่านพระไตรปิฎกอ่านหนังสือหลวงพ่อท่านก็ให้หนังสือมา คือคุยกับท่านแล้วท่านให้หนังสือมาเล่มหนึ่งใช่ไหมเนี่ยจะไปอ่านเนี่ยอ่านตรงอ่านเนี่ย ก็เลยลาท่านมาเพื่อศึกษาตรงนี้ให้แตกฉานแล้วก็วันหนึ่งถ้าท่านผู้ชมอยากจะ พูดคุยหรือพบปะพูดคุยในเรื่องสารทุกข์สุขดิบ หรือว่ามีความทุกข์ใดที่จะถามแม่ชีเนี่ยแม่ชีจะใช้รายการแสงทองธรรม ขอโอกาสนะคะใช้รายการแสงทองธรรมเป็นสื่อบอกว่าแม่ชีอยู่ตรงไหนทำอะไรอยู่
เป็นสะพานบุญด้วยค่ะ
ใช่เป็นสะพานบุญด้วยแต่ว่าณขณะนี้เนี่ยที่วัดพิชญาตินะคะกำลังวันนี้ก็น่าจะกำลังที่จะกวนเข้าทิพย์
ค่ะ ค่ะ
กำลังทำพิธี กวนเข้าทิพย์ แล้วก็ วันต่อไปก็คือ วันที่พระเทพจะเสด็จในเดือนมิถุนา
ค่ะ ต้องบอกว่ายังไงซะคุณแม่ก็ยังอยู่กับรายการของเราตลอดอยู่แล้ว
อยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะ
ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันในทุกๆสัปดาห์นะคะเดี๋ยวยังไงช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสนทนากันต่อค่ะ